อยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้าง ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมแวะกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
สวัสดี FC แฟนช่องนะครับผมนะครับเมื่อคืนเราจุดธูปเสี่ยงทายนะครับผมพี่นำโชคแล้วก็จุดธูปไอ้ไข่นะครับผมนะครับเราได้นะครับผมเราได้ 4664 นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปรับชมคลิปนะครับว่าเมื่อคืนนะครับคืนวันพระนะครับผมเราจุดนะครับผมได้ตัวเลขตัวไหนนะครับผมนะครับ9กับ 6 ตัวเดียวกันนะครับผมสำหรับตัวเลขที่เราจุดนะครับผมอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมแอดมินได้ stream สดวนให้ดูหลายรอบนะครับผมเราไปรับชมคลิปกันนะครับว่า พี่จอมปลวกงวดนี้ให้หรือไม่อย่างไรสำหรับเลขพี่นำโชคนะครับผมนะครับไปรับชมคลิปกันนะครับว่าท่านให้จริงหรือไม่นะครับผมเดี๋ยวเราจะตามให้อีกนะครับผมสำหรับงวดต่อไปนะครับผมกดติดตามไว้เลยนะครับผมกดติดตามไว้เลยที่จอมปลวกกับเลขพี่นำโชคนะครับผมนะครับไปดูรับชมคลิปกันเลยนะครับว่าท่านให้จริงหรือไม่ไม่ใช่ว่าเลขออกแล้วเอามาลงนะครับผมเราลงให้ดูก่อนแล้วนะครับผมเราให้ดูคลิปย้อนหลังนะครับผมไปรับชมคลิปกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมตัวเลขก็ได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมตัวเลขได้มาแล้วเด้อนะครับผมนี่ครับนี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผม นี่459นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม459นะครับนี่ครับ459ชัดเจนหรือไม่อย่างไรนะครับผม459ธูปจะพังแล้วเด้อธูปค่อนข้างที่จะแตกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเรามาวิเคราะห์ให้นะครับผมต่อมาเราวิเคราะห์ให้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่เรามาวิเคราะห์ให้นะครับเราจะมาวิเคราะห์ให้ว่าตัวเลขนะครับผมตัวเลขนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมสำหรับเลขจอมปลวกของค่ำคืนวันที่16วันที่15นะครับผมวันพระนะครับผมจะเป็นตัวไหนนะครับผมนี่ครับนี่คือตัวเลขนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับเลขจอมปลวกนะครับผมได้459นะครับผม9กับ6ตัวเดียวกันนะครับเรากลับให้นะครับ954นะครับผมแล้วก็456 649นะครับผมนะครับหรือ FC ท่านใดที่อยากจะไปนำเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผมก็ ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมแล้วก็เลข2ตัวนะครับผม45 59 95 64 49 56นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมนะครับตอนนี้นะครับผมตัวเลขก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมก็นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมก็ตัวเลขอย่างที่แอดมินได้นำเสนอไปนะครับผมตัวเลขที่แอดมินได้นำเสนอไปก็459นี่ก็คือธูปเสี่ยงทายนะครับผม954 456 649นะครับผมท่านผู้ชมนะครับสำหรับงวดวันที่16พฤศจิกายน2563นะครับผมสำหรับเลข2ตัวนะครับผมสำหรับ2ตัวนะครับผม4559 95 64 49 56นะครับผมตรงใจกับ FC แฟนช่องตัวไหนนะครับผมถ้าท่านใดชอบก็ลงทุนนะครับถ้าท่านใดไม่ชอบก็ผ่านได้เด้อนะครับ FC แฟนช่องนะครับผมนะครับย้ำเหมือนเดิมนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการเสนอเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะพา FC แฟนช่องไปส่องนะครับผมตอนนี้เราจะพา FC แฟนช่องไปส่องอยู่ที่จอมปลวกนะครับผมว่าจอมปลวกไหนจะให้เป็นตัวไหนเด้อนะครับผมไปส่องกันนะครับท่านผู้ชม นี่เห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเด้อท่านผู้ชมนะครับผมนะครับที่จอมปลวกนะครับผม นี่เห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับท่านผู้ชมนะครับผม แสงค่อนข้างที่จะแรงหน่อยนะครับผมเดี๋ยวดับแสงก่อนดับแสงก่อน นี่เอา นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมแสงเทียนแสงเทียน นี่ครับพี่นำโชคเด้อเราจะพาไปส่องอยู่ที่จอมปลวกนะครับเห็นเป็นตัวไหนเด้อ นี่ครับเราจะดับไฟก่อนดับไฟเอาเทียนก่อน ดับไฟเอาเทียนก่อนเด้อท่านผู้ชมนะครับผมดับไฟก่อนว่าตรงที่จุดธูปนะครับผมจะเป็นตัวไหนนะครับผม นะครับส่องกันนะครับผมท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยเด้อ นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมมาลุ้นกันนะครับว่าตัวเลขจะเป็นตัวไหนนะครับอยู่ที่จอมปลวกเด้อถ้าท่านใด FC เห็นเป็นตัวไหนก็นำไปลงทุนได้เลยนะครับผมนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะเปลี่ยวหน่อยเด้อท่านผู้ชมนะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะวังเวงนิดนึงนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม นี่นะครับเห็นเป็นตัวไหนไหมครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้ยลมแรงลมแรงลมแรง โอ้ยแจ้งแจ้งแจ้งครับท่านผู้ชมครับผม แจ้ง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  นะครับท่านผู้ชมนะครับผมตัวเลขอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้นะครับผมก็อยากท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับผมนะครับของงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับผมนะครับ456นะครับผม954 456 649แล้วก็4559 95 64 59 49นะครับผมนี่เด้อ FC นะครับผมถ้าใดแคปได้ก็แคปเลยเด้อเดี๋ยว นี่ครับท่านผู้ชมนะครับผมแคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม นะครับท่านผู้ชมนะครับผมแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับผมนะครับตัวเลขอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผมย้ำนะครับผมทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์หลุดนะครับผมไปสลับไปสิท่านใดที่เข้ามารับชมย้อนหลังนะครับวนอีกคลิปอีกรอบนะครับผมเราจะพาไปดูเริ่มต้นนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมไปเราไปวนดูคลิปอีกรอบนะครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดรกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง